เดี๋ยวก่อนตอง ตองเก็บกระเป๋าจะไปไหน ตองกำลังท้องอยู่นะ คิดจะทำอะไร
เราหย่ากันเถอะค่ะ ตองเก็บของหมดแล้ว พรุ่งนี้เราก็ไปทำเรื่องหย่ากันได้เลยค่ะ
ตอง ตองอย่ามาทำตัวเป็นเด็กแบบนี้ได้ไหมฮะ ตองกำลังท้องลูกคนที่สองของพี่อยู่นะ อย่าเอาเรื่องหย่ามาขู่พี่ แล้วจะหย่ากันได้ยังไง
แกอยากหย่าใช่ไหม อยากหย่าก็หย่าไปเลย ใครไปกลัวแกล่ะ และก่อนที่แกจะไปอ่ะ แกต้องรอให้ลูกในท้องแกเกิดก่อน และถ้าเป็นเด็กผู้ชายอ่ะ แกต้องให้อยู่ที่บ้านหลังนี้ แกเอาลูกสาวแกไปด้วย และถ้าลูกในท้องมันยังเป็นลูกสาวอีก แกก็เอาลูกแกไปเลยทั้งสองคน
แม่ แม่พูดอะไรของแม่เนี่ย ผมไม่อยากหย่ากับตอง
น็อต แกอย่างโง่สิ มันอยากกลับไปอยู่บ้านแม่มัน ก็ปล่อยให้มันกลับไปเลยน็อต แกฟังฉันนะ ก็ปล่อยให้มันกลับไปอยู่บ้านแม่มันก่อน ตอนมันคลอดเสร็จ และอยู่ไฟเสร็จแล้วค่อยไปรับมันกลับมา เออ ดีซะอีก ฉันจะได้ไม่ต้องมาดูแลมันให้เหนื่อย ฉันจะได้มีเวลาไปดูงานแต่งงานน้องชายแกด้วย
ที่แม่พูดมาก็เข้าท่าดีนะครับ ตอง ในเมื่อตองอยากจะกลับไปอยู่บ้านแม่ตองก่อนก็ได้ แต่เรื่องหย่าฝันไปเหอะ พี่ไม่ยอมหย่ากับตองเด็ดขาด เพราะเรื่องเนี้ยตองไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจคนเดียว แม่ครับ ตอนเนี้ยตองเขากลับไปอยู่บ้านแม่ตองตั้ง3 เดือนแล้วนะครับ งานแต่งน้องชายก็ผ่านมาแล้วตั้งเดือนนึง ผมควรไปรับตองกลับมาดีไหมครับ ผมปล่อยให้ตองอยู่ที่นั่นนานๆมันไม่ดีหรอกนะครับ ตอนนี้ลูกของผมก็น่าจะคลอดแล้วเผลอๆก็น่าจะครบเดือนแล้วด้วย ผมยังไม่รู้เลยว่าได้ลูกผู้หญิงหรือลูกผู้ชายอะ
ฉันนึกถึงนางตองที่มันเดินออกจากบ้านไปด้วยท่าทางที่มั่นอกมั่นใจอ่ะเฮ้ยฉันยังไม่อยากให้มันกลับมาเลย แต่แกก็พูดถูกนะ ตองมันไปต้อง3 เดือนแล้ว หลานฉันตอนนี้ก็น่าจะครบเดือนแล้ว และฉันมั่นใจเลยนะท้องครั้งเนี้ยมันต้องเป็นเด็กผู้ชายแน่นอน ฉันได้ยินเขาพูดกันมา นั้นอย่างนี้แกก็ไปง้อไอ้ตองมัน และถ้านางตองมันดื้อแกก็อุ้มลูกแกกลับมาเลย เดี๋ยวตองมันก็ตามแกมาเอง
ผมเข้าใจแล้วครับแม่ ไม่ว่ายังไงก็ตามผมจะพาลูกกลับมาให้ได้ แล้วถ้าเกิดตองเขาทะเลาะกับผมนะครับ เรื่องที่ผมเอาเงินไปให้น้องจนหมด ถ้าเรื่องเนี้ยพ่อแม่ตองเขารู้เข้าเนี่ยเขาไม่ปล่อยผมไปง่ายๆแน่
น็อตนี่แกทำไมโง่แบบนี้ล่ะ แกก็บอกมันไปสิว่าแกไม่ได้ให้เงินน้องชายแก แกก็แต่งเรื่องอะไรไปก็ได้ แกเอาลูกแกกลับมาได้เมื่อไหร่ ตองมันก็ทำอะไรแกไม่ได้
พี่น็อต พี่มาที่นี่ทำไม ที่นี่ไม่มีใครต้อนรับพี่นะ ออกไปเลย
ตอง ตองเป็นเมียพี่นะ พี่มารับตองกลับบ้าน พี่อ่ะ ไม่ได้เจอหน้าตองมา3 เดือนแล้วนะ พี่คิดถึงตองกับลูกมากเลย ตองไม่คิดถึงพี่บ้างเหรอ พี่รู้ว่าตองโกรธพี่ที่พี่ไม่พาตองกลับให้เร็วกว่านี้ แต่ตองก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าน้องพี่แต่งงาน และอีกอย่างหนึ่งงานพี่ก็ยุ่งมาก ถ้าตอนนั้นพี่พาตองกลับไปอ่ะ ตองคงต้องมาช่วยงานบ้านหัวหมุนแน่เลย
อ๋อ นี่ตองต้องขอบคุณพี่ใช่ไหม หายเงียบไป3 เดือน ไม่ส่งเงินไม่ติดต่อมาเลย แล้วตอนนี้มาบอกว่าเป็นห่วง พี่เคยคิดจะมาดูหน้าลูกสักครั้งไหม
ตองที่พี่ทำทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อตองนะ พี่ปล่อยให้ตองอ่ะพักผ่อนสบายๆอยู่บ้านแม่ตองตั้ง3 เดือน ถ้าไม่ใช่เพราะว่าพี่คิดถึงตองกับลูกมากอ่ะพี่คงปล่อยให้ตองอยู่บ้านแม่อีกหน่อย แต่ตอนเนี้ยตองกลับบ้านกับพี่เถอะนะ ตอนเนี้ยที่บ้านอ่ะไม่มีใครทำความสะอาดหรือดูแลบ้านเลย ไม่มีใครทำกับข้าวด้วย
พูดออกมาได้ยังไงฮะ แล้วพี่รู้ไหม ว่าลูกเนี่ย เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วตอนคลอดลูกหนักกี่โล แล้วลูกหน้าตาเป็นยังไง พี่เคยรู้ไหม แล้วตลอด3 เดือนที่ผ่านมาเนี่ย พี่เคยคิดจะห่วงลูกกับตองบ้างไหม
ตอง พี่รู้ว่าตองโกรธพี่มาก ตองจะด่าพี่ยังไงก็ได้ ด่าได้เต็มที่เลย ด่าให้หายโกรธเลยก็ได้ แต่พอด่าเสร็จแล้วอ่ะเรากลับบ้านกันเถอะนะ แม่พี่รออยู่ที่บ้าน เดี๋ยวตองไปเก็บข้าวของเลย
นี่พี่คิดว่าตองจะกลับไปกับพี่ง่ายๆเหรอ แค่พี่มาบอกว่ากลับบ้านกันเถอะ ตองก็ต้องวิ่งตามพี่กลับบ้านไปใช่ไหม พี่เลิกหลงตัวเองสักทีได้ไหมพี่น็อต ตองทนมานานแล้ว เราหย่ากันเถอะ ถ้าไม่ติดว่าตองต้องอยู่ไฟอ่ะ ตองหย่ากับพี่ไปตั้งแต่วันแรกที่ตองคลอดแล้ว
ตอง ตองอย่าทำอะไรที่มันไร้เหตุผลแบบนี้สิ พี่ทำอะไรผิด
พี่น็อต พี่คิดว่าตัวเองเก่งมากเลยใช่ไหม เงินแต่งงานเนี่ยน้องพี่ก็เอาไปตั้งหลายแสน แล้วบ้านใหม่ก็ยังไม่ได้ซื้อ แล้วลูกเราอ่ะ
ตอง ตองจะให้พี่ทำยังไง ถ้าพี่ไม่เอาเงินให้น้องน้องก็ไม่มีเงินซื้อบ้าน แล้วแฟนของน้องพี่อะก็ต้องบอกเลิกน้องพี่สิ
พี่น็อต พี่นี่มันไม่เคยจำอะไรเลยเนาะ พ่อแม่พี่อ่ะเขาเข้าข้างน้องพี่มาตลอด พี่ได้เรียนมหาวิทยาลัยดีๆ มีงานทำดีๆ พี่ก็ยังต้องส่งเงินให้น้องพี่ แล้วเป็นยังไง พ่อแม่พี่ก็หาว่าพี่เนี่ย เก็บเงินเอาไว้ใช้คนเดียว แล้วพี่ก็ดูแลน้องไม่ดี ก็เลยทำให้น้องเป็นแบบนี้ เขาโทษพี่ทุกอย่าง แล้วทุกคนในบ้านเนี่ยก็ต้องมานั่งรับผิดชอบร่วมกัน ห้ามให้น้องพี่ลำบาก ต้องดูแลน้องพี่ให้ดี แล้วสุดท้ายเป็นยังไงอะน้องพี่อะเขาเคยสำนึกถึงบุญคุณพี่บ้างไหมพี่น็อต
ตอง นั่นมันก็เรื่องเก่าๆมันไม่เหมือนกัน ตอนนี้แม่พี่บอกว่าถ้าน้องพี่ไม่ได้แต่งงาน แม่พี่จะกระโดดตึก แบบนี้มันจะทำให้พี่รู้สึกผิดไปตลอดชีวิต พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆตอง
หลังจากตองแต่งงานกับพี่ พี่ก็ให้เงินแม่มาตลอด ตองก็ไม่เคยว่าเพราะว่าตองก็เข้าใจไงว่าลูกก็ต้องมีหน้าที่ดูแลพ่อแม่มันก็ถูกแล้วพี่เองก็บอกเองนี่ว่าน้องพี่มีอนาคตแม่เขาก็เลยมาฝากความหวังทุกอย่างเอาไว้กับพี่ แล้วการดูแลพ่อแม่เนี่ยก็เป็นหน้าที่ของพี่คนเดียวน้องพี่ก็จะไม่ช่วยอะไรอันนี้ตองก็พอรับได้นะ แต่สิ่งที่ตองรับไม่ได้เลยเนี่ยก็คือพี่เอาเงินไปให้น้องพี่เยอะเกินไป การที่พี่ทำแบบเนี้ย มันไม่ใช่ความรักแล้วนะ พี่ทำให้น้องพี่เคยตัวจนทำให้เขาเอาแต่ใจตัวเองแบบเนี้ย
ตอง ตองพูดถูก พี่รู้พี่เข้าใจ แต่พี่ไม่มีทางเลือกจริงๆ ถ้าพี่ไม่เอาเงินให้แม่ แม่พี่อ่ะ เขาก็จะเอาแต่ร้องไห้โวยวายขู่ว่าจะฆ่าตัวตาย พี่เลยต้องตามใจแม่ทุกอย่าง ตอง พี่รู้ว่าตองโกรธพี่นะ แต่พี่หวังว่าตองจะเข้าใจพี่ ไม่ใช่มาทะเลาะกับพี่แบบนี้ ตอนเนี้ยพี่เองก็ลำบากใจเหมือนกัน ที่บ้านเนี่ยแม่กับน้องพี่อ่ะเอาแต่กดดันพี่ พี่ลำบากสุดๆเลย ตอง ตองควรจะเห็นใจพี่หน่อยนะ พี่เองก็เหนื่อยขนาดนี้แล้วอ่ะ ตองควรจะเข้าใจพี่มากกว่านี้ ไม่ใช่มาต่อว่าพี่
พี่น็อตตองเองก็เหนื่อยเหมือนกันนะ พี่อยากจะให้ตองเข้าใจพี่แล้วมีใครที่จะเข้าใจตองบ้าง หรือว่าพี่อยากจะให้ตองเอาทุกอย่างไปให้น้องพี่หมดเลยแล้วให้ทุกคนในบ้านเนี่ยทำงานหาเงินส่งให้น้องพี่ ในเมื่อพี่ก็คิดว่าสิ่งที่พี่ทำมันก็ถูกต้องอยู่แล้วการให้เงินน้องพี่มันก็ถูกอยู่แล้วงั้นต่อไปนี้พี่ก็ทำไปเลยตองจะไม่ยุ่งไม่อะไรแล้วพี่ก็เลี้ยงน้องพี่ให้ดีที่สุดแล้วกันนะ
งั้นเอาแบบนี้ พี่จะให้เงินน้องพี่น้อยลง ตอนนี้น้องพี่ก็แต่งงานออกไปมีครอบครัวแล้ว และตอนนี้บ้านของเราอ่ะ ก็ไม่มีเงินเหลือแล้วด้วย ถึงเขาอยากให้ช่วย พี่ก็ช่วยไม่ได้อยู่ดี
พี่น็อตเงินที่พี่ให้ไปเนี่ยมันเป็นทรัพย์สินร่วมกันของสามีภรรยา ถ้าพี่อยากจะให้น้องพี่ก็ให้ได้แต่เงินส่วนของตองเนี่ยพี่ก็ต้องคืนตองมา แล้วเงินที่ไม่ได้ใช้เพื่อครอบครัวเนี่ยตองมีสิทธิ์เรียกคืนทั้งหมด แล้วตอนนี้ตองก็เตรียมเอกสารไว้ครบหมดแล้ว ถ้าพี่ยอมคืนเงินส่วนที่เป็นของตองคืนมาเนี่ยเราก็จบกันด้วยดีได้แต่ถ้าพี่ไม่ยอมเราก็ไปเจอกันในศาลส่วนลูกทั้งสองคนเนี่ยพี่ไม่มีสิทธิ์เอาไป ลูกคนเล็กตองก็ย้ายทะเบียนบ้านเข้าบ้านตองเรียบร้อยแล้ว
ตอง พี่ขอโทษพี่ผิดไปแล้ว งั้นเอาแบบนี้ ต่อไปเนี้ย พี่จะไม่ให้เงินน้องพี่อีกแล้ว เงินเก็บของพี่อ่ะ ตองเอาไปดูแลทั้งหมดเลย เงินเดือนของพี่ด้วย ตองก็เอาไปดูแลหมดเลยนะ แต่พี่ขออย่างเดียวอ่ะ ตองอย่าหย่ากับพี่เลยนะ เรามีลูกกันทั้งสองคนแล้วอ่ะนะตองพี่ขอร้อง
พี่น็อต นี่พี่คิดถึงลูกเป็นด้วยเหรอ พี่ไม่มีสิทธิ์จะพูดถึงลูกเลยด้วยซ้ำ พอเหอะ เราไปหย่ากัน แล้วพี่ก็ออกไปได้แล้ว ตองไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ออกไปสิ
เอ้าน็อตทำไมแกกลับมาคนเดียวล่ะ แล้วตองอะตองมันทำไมไม่กลับมากับแกด้วย ฉันบอกแกแล้วไง ให้อุ้มหลานกลับมา แกนี่นะทำอะไรไม่สำเร็จสักเรื่องพรุ่งนี้ฉันจะไปคุยกับพวกเขาเอง ฉันไม่เชื่อหรอกว่าพวกมันจะกล้ากับฉัน
แม่ครับ แม่ไม่รู้สึกอะไรเลยเหรอครับ ว่าช่วงหลังมาเนี้ยบ้านของเราเงียบมาก เมื่อก่อนตอนที่ลูกของผมยังอยู่อะ ผมได้ยินเสียงลูกหัวเราะอยู่ทุกที่เลย แต่ตอนเนี้ยมันไม่มีอีกแล้วครับแม่ แม่ น้องได้แต่งงานแต่ครอบครัวผมต้องมาพัง พอใจแม่หรือยังครับ
อะไรนะน็อต ตองมันจะหย่ากับแกจริงๆหรอ อะไรกัน ตองมันไปอยู่บ้านแม่มันไม่กี่เดือนเอง มันจะกล้าหย่ากับแกเลยเหรอฮะงั้นเอาอย่างนี้ละกันน็อต รอน้องชายแกกลับมาจากฮันนีมูนก่อน แกจะได้ไปหาเมียใหม่ และแกต้องหาเมียที่คอยดูแลแม่กับน้องแกได้ด้วยนะ เพราะจากนี้ไปค่าใช้จ่ายของน้องแก แกจะเป็นคนออกทั้งหมด
จนถึงตอนเนี้ย แม่ก็เอาแต่สนใจน้อง แม่เคยสนใจผมบ้างไหม แม่เคยมองเห็นผมเป็นลูกบ้างไหมครับ แม่เอาแต่กล่อมให้ผมอะทำทุกอย่างให้น้อง จนตอนเนี้ยผมเสียทุกอย่างไปแล้ว เสียทั้งลูก เสียทั้งเมีย เสียทั้งเงิน แล้วก็เสียสุขภาพจิตของผมเนี่ย ต่อไปเนี้ย แม่ไปอยู่กับลูกชายสุดที่รักของแม่เลย ผมกับแม่เราขาดกัน
เอ๊ะน็อต แกไปแล้ว แล้วใครจะมาเลี้ยงดูแม่กับน้องล่ะ น็อตแกกลับมาก่อนสิน็อต
คนเห็นแก่ตัวยิ่งเราอยู่ด้วย ยิ่งทำให้เราเหนื่อย